สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้า ยื่นซักฟอกแล้ว ชลน่าน ซัดแรงบิ๊กตู่ มีภาวะผู้นำพิการทางสมอง บริหารเหลว เมื่อเวลา 13:20 น.วันที่ 15 มิถุนายน 2565 ที่รัฐสภา พรรคร่วมฝ่ายค้านประกอบด้วย พรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคเสรีรวมไทย พรรคประชาชาติ พรรคพลังปวงชนไทย พรรคเพื่อชาติ และพรรคไทยศรีวิไลย์ นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.จังหวัดน่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ในสภาผู้แทนราษฎร ยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรี เป็นรายบุคคลตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 ต่อนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยนายชวนหลีกภัยกล่าวว่า จะรับญัตตินี้ไปพิจารณาภายใน 7 วัน ซึ่งต้องตรวจสอบว่าญัตติมีความถูกต้องหรือไม่ โดยทั่วไปจะมีปัญหาเรื่องของลายเซ็นไม่ตรงกัน ทั้งนี้เราอภิปรายไม่ไว้วางใจกันมาทุกปี ประสบการณ์ทุกฝ่ายทราบดีว่าต้องเตรียมตัวอย่างไร คาดว่าจะใช้เวลาอีก 2-3 สัปดาห์ เนื่องจากเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม มีร่างกฎหมายที่ต้องพิจารณาอีกมาก และจะต้องหารือกับรัฐบาลว่ามีความพร้อมช่วงเวลาใด ด้านนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า สส.ฝ่ายค้าน 7 พรรคร่วมกันเข้าชื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 จำนวนไม่น้อยกว่า 1 ใน 5 ของสส.ที่มีอยู่ทั้งหมด 182 รายชื่อ เพื่อขอยื่นญัตติอภิปรายรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลจำนวน 11 คน คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีมหาดไทย นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีคมนาคม นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีการคลัง นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย และนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีแรงงาน ความคืบหน้า วีรชัย วีระเมธีกุล ลาออกจากสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ 15 มิถุนายน นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ โพสต์ข้อความเปิดเผยว่าวีรชัย วีระเมธีกุล ลาออกจากสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์แล้วโดยระบุข้อความว่า คุณวีรชัย วีระเมธีกุล ลาออกจากสสแล้ว เพิ่งทราบข่าวเมื่อกี้ว่าคุณวีรชัย วีระเมธีกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้ว รู้สึกตกใจและเสียดายการทำงานทางการเมืองของคุณวีรชัยซึ่งถือว่าเป็นบุคลากรคนสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์นับตั้งแต่สมัยเป็นรัฐมนตรี รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและมาเป็นสสในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ ส่วนตัวผมกับคุณวีรชัยถือว่าเป็นคนกันเองสนิทสนมกันทำงานด้วยกันมาโดยตลอดได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเคยขอคำปรึกษาจากคุณวีรชัยอยู่บ่อยครั้ง ในประเด็นทางด้านของการค้าการต่างประเทศที่คุณวีรชัยมีความถนัดเป็นพิเศษ โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับประเทศจีน ผมขอรู้สึกเสียดายที่พรรคประชาธิปัตย์และสภาผู้แทนราษฎร ต้องขาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีคุณภาพคนหนึ่งไปและหวังว่าคุณวีรชัย คงจะใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ช่วยเหลือพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะสมาชิกพรรคคนหนึ่งต่อไปและขอแสดงความยินดีกับคุณชัยยศจิระเมธากรที่ได้เลื่อนลำดับเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์คนต่อไปผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับวีรชัยวีระเมธีกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีประจำ สำนักนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ความคืบหน้าพิเชษเผย32เสียงธรรมนัสกลุ่ม16พร้อมโหวตคว่ำรัฐบาลถ้าพบทุจริต14 มิถุนายนนายพิเชษฐ์ สถิรชวาลสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะหัวหน้ากลุ่ม16กล่าวว่า ในวันที่15 มิถุนายนหลังจากที่ฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเรียบร้อยแล้วทางสสกลุ่ม16และร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยจะนัดหารือกันที่สภาผู้แทนราษฎรเพื่อพูดคุยถึงแนวทางการลงมติการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีซึ่งกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสและสสกลุ่ม16จะโหวตไปในทิศทางเดียวกันอย่างแน่นอนเพราะมีจุดยืนเดียวกันเรื่องการต่อต้านการทุจริตและรักษาผลประโยชน์ของประชาชน 32 เสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยและสสกลุ่ม 16 พร้อมโหวตไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีหากมีการทุจริตชัดเจนเท่าที่ดูโครงการท่อส่งน้ำ EEC อยู่ในความรับผิดชอบของนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐค่อนข้างมีหลักฐานชัดเจนเรื่องของความไม่โปร่งใสถึงขั้นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ และนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ยังสั่งให้ไปสอบสวนหาข้อมูลโครงการนี้เพิ่มเติมอีก ยังไม่อนุมัติให้ลงนามในสัญญาแสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นผมพร้อมจะโหวตไม่ไว้วางใจในเรื่องนี้อย่างแน่นอนนายพิเชษฐ์กล่าว ความคืบหน้าศาลอุทธรณ์พิพากษายืนคุกปรินา8 เดือนปรับ 66,000 บาท เมื่อเวลา 9:14 น. มิถุนายนที่ห้องพิจารณา 912 ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีหมิ่นประมาทหมายเลขดำ อ.2043/62 ที่นางสาวพรรณิการ์ วานิช หรือคุณช่อโฆษกคณะก้าวหน้า เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวปรินาไกรคุปต์หรือเอ อดีตสสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐเป็นจำเลยในฐานความผิดหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 และ 328 กรณีเมื่อ 4 สิงหาคม 62 นางสาวปรินาจำเลยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวกล่าวหาใส่ร้ายว่า นางสาวพรรณิกาโจทก์ โฆษกพรรคอนาคตใหม่ขณะนั้นและธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ขณะนั้น ทำนองว่าทั้งสองมีส่วนร่วมรู้เห็นเกี่ยวกับ เหตุระเบิดหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครรวมทั้งเหตุระเบิดใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งล้วนเป็นข้อความอันเป็นเท็จทำให้โจทก์เสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง จึงนำคดีมาฟ้องขอให้ศาลพิพากษาลงโทษจำเลยตามความผิดด้วย ขณะที่นางสาวปรินาจำเลยให้การปฏิเสธต่อสู้คดี คดีนี้ศาลอาญาพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องจริงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 พิพากษาจำคุกนางสาวปรินาจำเลย1ปีปรับ 100,000 บาทจำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาบ้างลดโทษให้1ใน3จำคุก8เดือนปรับ 66,000 บาท ไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยต้องโทษจำคุกมาก่อนจึงให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด2 ปีนางสาวปรินายื่นอุทธรณ์โดยวันนี้นางสาวปรินาเดินทางมาศาลด้วยรถแท็กซี่ ผู้สื่อข่าวถามว่าหากศาลอุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้น จะยื่นศาลฎีกาต่อหรือไม่นางสาวปรินาตอบสั้นๆว่าก็แล้วแต่ทางทนายล่าสุดศาลอุทธรณ์ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือกันแล้วเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องจริง ที่ศาลชั้นต้นพิพากษามาศาลอุทธรณ์เห็นชอบแล้วพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นจำคุกนางสาวปรินาจำเลย1 ปีปรับ 100,000 บาทจำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาบ้าง ลดโทษให้1 ใน 3 คงจำคุก8 เดือนปรับ 66,000 บาทไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยต้องโทษจำคุกมาก่อนจึงให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด2 ปี